เจ๊ สวัสดีเจ้าเจ๊ อันนี้เป็นร้านสำซอนก็เจ้า
เสริมสวย
อุ้ยแบบเล่นเจ้าจะมาสะอกใจเจ้า เจ๊ต้องเข้าใจคำเวยๆว่าข้าเจ้ามีงานต่อเจ้า
นี่หยัง ไปงานไหนยังอ่ะ
ในงานดินเหนียวกับผู้ชายเจ้า
ดินเนาะ
พอถึงยามแลงตาวันแดงกาบแก้ว แกหลังแกแอวกับเจ้าหมูสักกำจดลาบลำลำนั่งสักกำก่อยปีกบานกลัวเมียลำคาญมันจะโทรมาด่าเฮา ฮะ ฮาว่าละ ลิ้นมาตันเข้าปากโทรมาละ ฮัลโหล
สูเลิกงานละมีไหนนะประเดี๋ยวเนี่ย
เออ ไอ้แวะมากินกับเพื่อนไอ้นี่หน่อยหนึ่งตัว
ก็บอกแล้วบ่ใจกะเลิกงานอะห้ามไปนั่งร้านเหล้าฮะ
ข้าบ่ได้นั่งเหรอ ข้ายืนมาอย่ะ
นั่งก็จ้างจะยืนก็จ้างข้าบาสอบพอเวลาเวลาพ่องกะประเดี๋ยวนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้วหึ
โหก็นาฬิกากะติดฝาบ้านให้โลสูก็สูยังบ่พอคนเดียว
ข้าบอกคือสูบ่ใจคือสูมาบอกคือข้าตกลงสูจะปิกมาใดน่ะ
กันน่ะ ข้าจะปิกมาได้ดี
<laughs> มึงเฮ้ยมึงเฮ้ย
แก้วสองแก้วสามไหลลงคอลงลง มานั่งล้อมวงกินจนป้อเมาปอเตอะเปื่อนเซาปอเตอะเปื่อนแก้วเฮาจะปิกแล้วกัวเมียเฮาโทรมา แฮ่ โทรมามะ ฮัลโหล
ถึงไหนล่ะประเดี๋ยวเนี่ย
อ๋อมาเดี๋ยวนี้ลงมาเกิดขวดแล้วสู
ข้าถามว่าสูปีกมาถึงไหนไม่ใช่ถามว่ากินเสี่ยงไปเต้าใดอ๋อบัดเดียวนี่ยังแจ้เน่าแจ้ตายอยู่ที่เก่าหันอยู่กะ
บ่ได้อยู่ที่เก่าแล้วนะสูข้าเขาย้ายมาตังในเพละโต๊ะตังนอกฝนตกหำอย่า
ปืดปืดกูขึ้นข้าถามว่าสูอะปีกมาถึงไหนข้าโลกินข้าวอยู่เนี่ยข้าอยากเข้า
โห ก็สูอยากเข้าสู่อย่างบกินก่อนข้าก็ไม่ได้เอาปากสู่มาตินุขี้มาตวยโหล
โดนแหมแล้วมึงหูจักอีปิวปักใบลูกเนี่ยใบไฟแลบน้อยไปนะมึงเฮ้ยจะไปฮื้อข้าได้โทรมาแหมรอบแม่จะด่าอาจนหูตกพออย่างหมาฝรั่งก็มา
หมอกอีก่อนบอเมียเฮารอกินเขาปอเนอร์หมู่เฮาข้าหมดเวลาเมียโทรมาสายปอจะไม่เฮาอยู่บ่ได้มันซ้ำเหลือจักซิงเกอร์
ปูห้ากินตับปูห้ากินไตบะผีปั้นใบบะตายลู่ต้องบะผีกินหัวบะพัวผีทะเลบะผีพายบะควายสะตวงนางเงาหน้าเซอร์บะผีปกกะลงบะห้าไตกัดบะห้าไตไก่บะห้าไตปองบะเฟดหายบะลายรู้ฮะมันเป็นอย่างใดล้ำเหลือบะเดียวเนี่ยกูโทรไปมึงบอกว่ามึงจะปิกบ้านจะปิกแล้วมึงยังบอกเข้าบ้านต้องฮอดบะเดียวมันหมายความว่าอย่างไรมันม่วนเต็มที่การล้านเราขนาดมันม่วนเต็มที่เลยมึงจะนอนหันบ่ฮะบะเดียวเนี่ยลูกเมียอยู่ยังบ้านยังจองมันมาสำคัญแม่นก็ฮะมึงจะเอาอย่างไรบะเดียวเนี่ยกูจะให้มึงเลือกระหว่างจมูกกับเมียมึงจะเลือกเอาอันใดถ้ามึงเลือกจมูกก็ของมึงเลือกกับเมียถ้ามึงเลือกเมียก็ของมึงเลือกกับจมูกมันยังมาตอบกูมาบะเดียวเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรอ๋อกูถามมึงตีบ่ได้อะฮะมึงจะเถียงกูกะอ๋อบ่เดียวนี้มึงจะขึ้นเสียงกับกูเออก็ย้อนว่ามึงเป็นคนอย่างยากกะขับมาแรงมาหักเลือดไตก็เล่ากูใกล้กูใกล้หืมงีบมึงก็งอกลอกมึงก็จางเหี่ยวกับบ่ป้นเข่าเขย่ากับบ่แหงแตงกับบ่เมินเงินกับบ่มีเปิ้งอะอะฮิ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 กูบ่ยุ่มฮะมันเป็นอย่างไรฮะกูใกล้ใกล้เนอะกับหัวอย่างอี้นี่นะมึงจะเอาอย่างไรมึงตอบกูมาแบบเดียวนี้ถ้ามึงบอกปอใจวันพุธเมื่อเช้าไปเลยไปอำเภอกูเซ็นใบหย่ากับมึงเข้าของมีเจ้ากันแบ่งกันคนเกิงเออบ่ต้องมาอู้นั่งหัวบักมึงนี่นะกูไก่ใบไก่บอดมันเป็นอย่างไรลำเหลือแจ้เน่าแจ้ตายอยู่อย่างหันฮะกี่โมงกี่ยามแล้วกะตามมึงยังบ่พอฮะโคตรผักกุนงงเงามึงมีหันกะโคตรป้อมึงมีหันกะ
ฮะ คือ อันเดียว มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กับ กับ มัน มันมัน บะใจ โอ้ย กะกะเดี๋ยว ยังยัง โอ้ย เฮ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง คือเดี๋ยว โอ้ยฟัง ฟัง เดี๋ยวฟังฟังฟัง โอ้ยฟัง ไอ้น่าน่าน่าไอ้ยังล้ำเหลือเนี่ยด่าเอาไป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 เนี่ยด่าหัวปะหัวเอ็นช่องไฟด่ายังได้ล้ำเหลือเนี่ยหายใจทุ่งขี้อะ
กูบ่ใจไก่น้อย
เฮ้ยหายใจทั้งเหงือกอะ
กูบ่ใจป่าหลิมสรุปแล้วมึงจะปีกกับว่าบ่ปีก
ปีกกับปีก
ปีกบ้าน
ปีกไปหน้ากี่โต๊ะขี้เก่า
อืมโน
เฮ้ยอีไปอีเหงา อุ้ยร้านอีห้าพวกอย่าเพิ่งกูได้เข้าแหมซ้ำเนอะอุ้ยอีห้าด่าป่ออันลำเหลือกูไม่ได้ไปละดินนงดินเหนียวดินเนอร์กูอ่ะอืมอีห่าต้องไปแข่งแชมป์แต่หัวอีปันตายนี่ เฮ้ยแหม่ก็เอากูอยู่ได้อืมกูไม่ใช่ผีกูเป็นคนงามเนอะ